Hello guys, look at this. We are pick up blueberries. So like you know, blueberries are a widely distributed uh, uh, widespread group of perennial uh, for flowering plants with blue or purple berries. Look, the health benefits of blueberries, rich in antioxidants, full of vitamins and mineral, in addition to uh, being low in calorie, help manage uh, cholesterol, help manage blood sugar, reduce blood pressure. You can eat them even the, in raw also. So anyway, look at this. This is forest. I have boots. And if you use your hands or your, your finger will be like uh, purple color. Uh, put it like this and put it inside. Yeah. Your mister, he show you about how to pick up berries. This is very uh, hard work because you must be painful, I think, painful your back. นี่นะเจ้าบลูเบอรี่นะเจ้า จะมีที่บ้านพักนี่นะเจ้า ตากอากาศของเรานะเจ้า จะมีแต่บลูเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะเจ้า เห็นปะ คือแบบ ยิ่งเนื้อที่เยอะ ก็คือบลูเบอรี่ทั้งนั้นนะเจ้า แล้วมันอยู่ในป่านะเจ้า ดูไอ้เปิ้นต้องใส่รองเท้าบูทนะเจ้า นี่เห็นปะ กลัวงูนะเจ้า มันจะมีสัตว์นะเจ้า แล้วถ้าเป็นแบบ ตีเป็นบาป่าดิบชื้นหรืออย่างอี้นะ งูเยอะเลยนะ ทั้งงูทั้งยุงทั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันเหนื่อยก็เหนื่อยนะเจ้า เพราะว่าต้นมันจะ ต้นมันจะเตี้ยเห็นปะ เตี้ยติดดินอย่างงี้เลย <laughs> เกือบติดดินแหละเจ้าเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วถามว่า เอ่อ มียุงก็มีเยอะนะเจ้า ถ้าเราเก็บด้วยมือนะเจ้า มือเราก็จะเป็นสีม่วงๆหรือสีคล้ำๆนะเจ้า การเก็บ เอ่อ ผลไม้ป่านะเจ้า มีคนไทยมาเก็บนักนะเจ้า จนช่วงนี้แหละเจ้า เพราะว่าเป็นช่วงที่ เอ่อ คนเอเชียจะมารับจ้างเก็บผลไม้ป่าตีแถบนอร์ดิกหรือแถบสแกนดิเนเวียนนะเจ้า คือเขาสามารถเข้าไปเก็บในป่าได้แบบฟรีๆเลยบ่เสียเงิน แต่ว่าถ้าไปเก็บในบริเวณเขตบ้านของคนที่อยู่อาศัยนะเจ้า เขาจะต้องแบบอย่าไปใกล้บ้านเปิ่นอีแน่ คือเขาเก็บละแวกแบบไกลๆจากบ้านคนอีนะ ถามว่าสมัยก่อนน่ะ BLUEBERRIES เยอะมาก สมัยนี้ก็อาจจะแบบด้วยความที่สภาพอากาศของโลกเปลี่ยนไปเนาะ มันก็อาจจะมีแต่แบบมันต้องมันต้องค้นหู้หู้แหล่งนะเจ้า ถ้าบ่ฮู้แหล่งนี่เขาจะมาเสียเวลาเลยนะเจ้า มันเหมือนกับเป็นการเสี่ยงดวงดวงเสี่ยงโชคนะเจ้า เราปัจจุบันนี่อย่าลืมว่า น้ำมันแพงนะเจ้า เวลาไปเก็บ BLUEBERRIES คุณก็ต้องขับรถไปเก็บ <laughs> เพราะมัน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 จะอยู่แบบ ตีใกล้ๆนะเจ้า มันอยู่ในป่านะเจ้า ฉะนั้นก็คือมันก็จะมีทั้งคนที่เอ่อโชคดีได้ BLUEBERRIES กับได้เอ่อได้เงินเยอะในการเก็บอีนะ หรือบางคนก็อาจจะแบบ อาจจะบ่คุ้มอีนะ พ่อไถจะกล้ากินกล้าอยู่อย่างนี้นะ แต่สำหรับที่พวกแบบ สำหรับคนที่อยู่อาศัยอยู่ แถบ เอ่อฟินแลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน อย่างเงี้ย คือแบบแถบนอร์ดิก แถบสแกนดิเนเวียนอย่างเงี้ย คือถ้าเป็น เอ่อคนที่อยู่อาศัยอยู่นี่อยู่แล้วอีเนี่ยเขานั่นก็คือแบบจะบ่เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของ การ อยู่นะเจ้า หมายถึงว่า อ่า มันเปลืองค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะ ที่เขาจะไปเสาะหา BLUEBERRIES อะ เพราะว่าถ้าคุณบ่มีรถคุณจะไปหาได้จะไดเจ้า มันต้อง มันต้องมีรถแล้วมันต้องมีเงินเติมน้ำมันน่ะเจ้า มันก็จะมีเอ่อเอเจนต์ พาหาคนไทยน่ะเจ้ามาเก็บ เพราะว่าคนฟินเขาก็เก็บแต่เก็บแบบเก็บกินกินอย่างเงี้ยนะเจ้า เขาบ่ได้เก็บแบบ ขายนะเจ้า เพราะว่า อ่า เป็นอย่างที่ มันอิดนะเจ้าบอกไว้เลย แต่ก็บ่ได้ห้ามไผนะเจ้า แต่ถ้าไผชอบก็คือมาเก็บได้นะเจ้า ถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวง ถ้าใครร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันต้องก้มเก็บนะ มันต้องเมื่อย สมัยตะเมินน่ะผลไม้เยอะแยะเลย เดี๋ยวนี้นี่มันบ่ไข่มี มันก็ไปตามกาลเวลาของมันนะเจ้า เอ่อ แล้วอยู่ป่านี่มันต้องเจอสัตว์สารพัดอยู่แล้ว <laughs> มันบ่จิมีแค่ BLUEBERRIES นะเจ้า มีหลายเบอร์รี่นะเจ้า มีหลายชนิดนะเจ้าอยู่ในป่า บางคนก็โชคดีได้เงิน บางคนก็โชคบ่ดีอีไหนเนาะ เนี่ย การทำงานหาเงินน่ะเจ้า มันต้องจะนี่ล่ะเจ้า มันบ่ใจ้ว่าทุกอย่างนี่จะแบบดีหมดอีน่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่อยู่ที่เมืองนอกอยู่แล้ว แล้วแบบ เอ่อ เขาฮู้แหล่งเขาอิหยังเอี้ย เขาก็อาจจะได้เปรียบอีน่ะ แต่ถ้าสำหรับเราบ่ฮู้อะหยังอีน่ะ เราก็จะเสียเปรียบอีน่ะ นี่น่ะเจ้า ปอนะเจ้า แอปเปิลแค่เก็บโชว์ให้เฉยๆ เพราะแอปเปิลบ่ บ่สามารถที่จะเก็บแบบเอาไปขายได้ <laughs> บ่มีความสามารถได้ เพราะว่าเจ็บหลังเจ้า <laughs> แล้วก็อันต้อง ต้องคนที่แบบแข็งแรงจริงๆอะเจ้า เหนื่อยกว่าปลูก ปลูกข้าวทำนาอีกนะเนี่ย บอกไว้เลย แต่ว่าแล้วแต่เนี่ยเจ้า ถ้าไผมาแล้วโชคดีแล้วแบบได้เจอเบอร์รี่เยอะๆ อย่างเงี้ย มันก็โชคดีไป แต่ถ้าไผมาแล้วบ่เจอหรืออิหยัง เราก็เสียเปรียบนะเจ้า ขาดทุนนะเจ้า ในจะตา กากินกาอยู่กาตั๋วเครื่องบินกานู่นนี่นั่น มันสารพัดนะเจ้า ฉะนั้นก็ อันนี้บ่ได้ บ่ได้แบบ อันนี้อู้กลางๆนะเจ้า ทั้งดีและบ่ดีนะเจ้า ดีก็คือว่าคุณก็ได้มาหันเมืองนอกอีนะ <laughs> หรือบางคนโชคดีก็ได้เงินเยอะอีนะ ถ้าบ่ดีก็คืออย่างที่บอกว่ามันต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะเจ้า ในการใช้ชีวิตในการที่จะมาหา BLUEBERRIES นะเจ้า มันต้องหาทั้งวันทั้งคืนแล้ว แล้วลูกมันเล็กนะเจ้า กว่าเราจะได้เป็นกิโลกิโลเอี่ย มัน มันเยอะนะเจ้า ถ้ามันเป็นลูกใหญ่ๆก็ดีค่ะ แต่เบอร์รี่มันลูกน้อยๆนะเจ้า ฝรั่งเขาก็หา หาเหมือนกัน แต่เขาก็แบบบ่ส่วนน้อยนะเจ้าที่จะทำเป็นอาชีพ เพราะทุกๆครั้งมานี่คือจะแบบ จะมีแต่คนไทยเนี่ยเจ้า มา มา มาหา แล้วก็จะมีนายหน้าพาคนไทย เอ่อ มาหา BLUEBERRIES มาหา มาเก็บผลไม้ป่าอีหน่าที่เมืองนอก แล้ว แล้วแต่ดุลพินิจของไผของมันเนาะเจ้าเนาะ ถ้าใครชอบใครสามารถตีจะไอ้นี่ได้ก็มาได้เลยนะเจ้า แต่ถ้าไผคิดแล้วว่ามัน อืม บ่ไหว บ่เสี่ยง บ่คุ้มก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะเจ้า นี่เห็นปะ นี่ขนาดก้มแค่นี้ยังเจ็บเอวเลย <laughs> เอฟเจ็บแอวเลยจ้ะ ต้องคนแข็งแรงนะเจ้า แต่ยังไงก็ถ้าไผมาเก็บก็ขอให้โชคดีเนอะ ร่ำรวยกับบ้านทุกคนนะเจ้า เก่งเป็นกำลังใจให้กันเนาะ คนไทยเหมือนกัน เพียงแต่แอปเปิลบอกให้ดูว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเจ้า แค่นี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า